นี่คือ Alpaka Hub Carabiner Size L เป็น Carabiner ตัวใหม่ของ Alpaka นะ ซึ่งความแตกต่างจากตัวเดิมเนี่ย คือตัวนี้จะเป็นตัวที่ใหญ่ขึ้น สามารถคล้องกับกระเป๋า Element Tote ของ Alpaka ได้ ซึ่งรุ่นเดิมเนี่ยมันคล้องไม่ได้นะ แต่รุ่นนี้ไซส์ L อันนี้จะสามารถคล้องได้ เปรียบเทียบขนาด Alpaka Hub Carabiner รุ่นเดิม หรือรุ่นปกติกับไซส์ใหม่ ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นไซส์ L มันรองรับสายรัดที่กว้างสุด 38 มิล Carabiner รุ่นเดิมเนี่ยมันไม่สามารถใส่ที่ช่องฮุกของกระเป๋า Element Tote ได้ มันจะติดเป็นแบบนี้ ถ้าจะฝืนออกให้ได้ตัวฮุกตรงนี้มันก็จะย่น ซึ่งมันดูไม่สวย ทีนี้พอเป็นรุ่น L เนี่ยมันจะสามารถใส่ได้ เราต้องใส่คล้องเข้าไปอย่างนี้แล้วเราก็บิดให้เขี้ยวเนี่ยโผล่ออกมาให้เยอะ เพื่อให้ตัวล็อกเนี่ยมันเข้าล็อกตามเขี้ยวตรงนี้พอดี แล้วเราก็หันมันกลับมา ติดเข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะบีบตรงสายตรงนี้นิดนึง เราก็สามารถที่จะเอาไปแปะกับตัว patch panel ได้ เป็นแบบนี้ มันก็จะดูเท่ๆเก๋ๆขึ้นมา ตัว Hub Carabiner เนี่ยผลิตจากวัสดุที่ฉีดขึ้นรูปไม่หักหรือว่าเสียรูปง่ายนะ และน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงพกพาสะดวกไม่เพิ่มภาระ น้ำหนักของเขาก็จะอยู่ที่ 20 กรัม ไม่หนักนะไม่เป็นภาระ ตัว strap ตัวนี้ทำจาก Hypalon เวลาดึงออกก็จะดึงออกตรงๆแบบนี้ เวลาติดเข้าไปก็จะติดเข้าไปง่ายๆแบบนี้เลย มาอุดหนุนกันด้วยนะคะ